สวัสดีครับ ผมนายชาญวิทย์ แป๊ะเส้ง เจ้าของกิจการ Dongtalay อาหารทะเลจากเรือประมงครับ ภายใต้คอนเซ็ปต์แค่คุณสั่งเราพร้อมดูแล Dongtalay Made to Order ครับ เริ่มต้นจากเป็นกิจการของเรือประมง ก็ได้เปลี่ยนเป็นกิจการของแพปลานะครับ แต่ว่ายังมีการซื้อวัตถุดิบจากเรือประมงโดยตรงนะครับผมนำวัตถุดิบไปแปรรูป มาถึงยุคของผมก็เป็นรุ่นที่สามนะครับ ผมก็ได้เล็งเห็นว่า เราอาจจะต้องมีกลยุทธ์ในการเพิ่มช่องทางการตลาด ทำให้คนรู้จักทั่วประเทศเนี่ยครับผม ก็เลยได้คิดตัวแบรนด์ขึ้นมา เลยชูเรื่องของเศรษฐกิจหลักของสงขลาเนี่ยครับก็คือการประมง แล้วก็นำวัตถุดิบสัตว์น้ำเนี่ยครับมาหาความต้องการของผู้บริโภคเป็นอย่างแรก แล้วก็ได้มีการนำสินค้าอาหารทะเลสดที่ปลอดสารทำเป็น made to order นะครับ ตามที่ว่าลูกค้าสั่งส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณลูกค้านะครับ ก็เลยนำวัตถุดิบพวกอาหารทะเล ไม่ว่าจะเป็นพวกปลากระพงปลาอินทรี ปลาเก๋าอีกส่วนหนึ่งพอทำแล้วเราก็ได้มีการคัดเลือกบรรจุภัณฑ์นะครับถุงซีลสุญญากาศหรือว่าเป็นกล่องที่สามารถเข้า ฟิตเข้าตู้แช่ได้ แล้วอีกวิธีหนึ่งที่ยืดระยะเวลาของอาหารได้ กลยุทธ์ตอนนี้ก็คือเราทำในท่าเทียบเรือประมง ซึ่งเป็นที่ตั้งของแพปลาเรา ซื้อตรงจากเรือแล้วส่งเข้าโรงงาน แล้วก็ บี ทู ซี เนี่ยครับมามองถึงเรื่องของการที่ว่าลูกค้าตามภาคครัวเรือนครับจะมีเรื่องของการนำ product มาแปรรูปปลาข้างเหลืองอะไรพวกนี้ครับเราก็นำมาแปรรูปที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารทะเลกึ่งสำเร็จรูป ในส่วนของที่เรากำลังจะพัฒนาคือในอนาคตมันก็มีอยู่สองช่องทางด้วยกัน เราก็จะเหมือนกับว่าเป็นตัวเหมือนกับรถ truck food ในการที่ว่ามีเก้าอี้ตั้งแล้วก็เป็นแบบ take away ได้ แล้วอีกทางที่สองก็คือว่าสิ่งที่จะคิดก็คือการศูนย์กระจายสินค้าย่อมๆในพื้นที่ที่ว่าสามารถวิ่งไปต่างอำเภอได้อะไรได้ครับ ในส่วนของที่ว่าผมตัดสินใจเข้าโครงการออมสินเนี่ยครับมีโครงการ เอส เอ็ม อี ที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการขึ้นมาครับผมเล็งเห็นว่าในช่วงนั้นนะครับผู้ประกอบการทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวผมเอง หรือผู้ประกอบการรายย่อย อาจจะขาดในเรื่องของโอกาส แล้วพอเห็นช่องทางก็เลยได้สมัครเข้าร่วมโครงการแรกไป แล้วก็ในส่วนโครงการตรงนี้ครับก็รู้สึกว่าเขาได้ให้เราค้นหาตัวเองว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เนี่ยครับมีจุดเด่นอะไรเพื่อดึงจุดเด่นตรงนั้นมา ในส่วนของที่ได้เข้าไปตรงนี้ครับก็ขอบพระคุณทางของออมสินด้วยครับที่ว่าให้เราได้มีโอกาสต่อยอดในวันนี้ในการที่คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ในช่วงเวลาที่ออมสินได้มีโครงการคือสอนเนี่ยครับโครงการแรกที่ร่วมกับมหาลัย พระจอมเกล้าพระนครเหนือ ไปอบรมโครงการนั้นผ่านทางออนไลน์ในช่วงที่โควิดที่เราพยายามที่จะหาโอกาส แล้วก็อาจารย์ก็แต่ละท่านเนี่ยครับก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของ business model canvas ไม่ว่าในในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจอะไรพวกนี้ครับ มันก็ทำให้เรามาเสริมสร้างโอกาสของเราตรงนี้ พอเราได้พัฒได้นำกลับมาพัฒนาเนี่ยครับทำให้ผลิตภัณฑ์มันเกิด value ได้นำสินค้าตรงนี้ครับไปให้ถึงความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญก็คือทำให้ในส่วนของยอดขายก็คือเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แล้วก็ทำให้เรามี planning ในส่วนนี้ครับก็อยากจะให้โครงการตรงนี้ครับก็คือยังมีต่อต่อไปนะครับเหมือนที่ผมได้รับโอกาสจากธนาคารออมสินวันนี้ครับครับผมครับขอบพระคุณมากครับ